ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่แหลมแท่นนะคะ เรามาจอดแหลมแท่นแล้วเธอจอดไม่ได้เลย เช็ดยางตลอด
ยาง นี่ต้องเช็ดนะครับ
นี่ โอ้โหทำไมอะ
ดำมากเลยดู ก็มันไม่ดำมันไม่รอหรือว่ารถยางไม่ดำรถมันจะไม่หล่อ
ตอนแรกมันเป็นไง ไม่รอ
นี่มันต้องนี้ให้อย่างเงี้ยขาวๆเงี้ยดูดิไม่หล่อไงจอดเดินจอดที่ท่องเที่ยว
อ๋อ
โอ้โหรถมันต้องรอๆหน่อย
นี่รถมาเที่ยวนะคะผมจะถ่ายรูปรถไม่ได้เลย
เออ ไม่ถ่ายรูปรถไม่ได้นะมันต้องติดตัวไว้
อือ
นี่
นี่น้ำยาเคลือบยางดำตัวนี้นะคะ
ใช่ จัดโปรอยู่ด้วยนะเนี่ยตอนเนี้ย
จัดโปรอยู่สองขวดร้อยส่งฟรีปลายทางนะคะ
ใช่
พี่ๆลองไปใช้ดูแล้วจะติดใจ
ดูเนื้อดูเนื้อมันนี่มันเป็นอย่างเงี้ย
นี่
ทำเลยเนาะ
เออ ไม่ใช่น้ำโจกๆนะลูกค้า
โอ้โห
นี่เลยค่ะ นี่
ทำเมียบเลยมึงคิดอะไรนะดูดิ
ประมาณนี้นะนะคะอุ้ยเช็ดแม็กได้ด้วยเหรอ
อะไร ได้มันจะได้
อุ้ยโอ้โหแล้วแม็กเงาวิ้งเลยอะ
แม็กใหม่เพิ่งเปลี่ยนน้ำใหม่ด้วยนะครับ
นี่แม็กใหม่เพิ่งเปลี่ยนมาก็เช็ดตามนี้ได้เลยนะคะ พี่ๆ นี่อ่ะ
ก็นี่ดูดูตาไฟดิ
ตัวนี้จัดโปรคุ้มมาก ขอดูของหน่อยดิ
เงาตาไฟเงาอย่างเครื่องยางดำ
นี่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเครื่องยางดำของไมคาซูเปอร์
นี่มันเขียนว่า ให้ความดำเงาไม่ทิ้งคราบยืดอายุยางด้วย
นะนะคะลูกค้า
ตัวนี้
นี่ ใครสนใจนะคะ แคปรูปทักหาน้องแอดมินได้เลยนะคะ หรือว่าแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้า
นี่เอาถุงแดงมาเลย เอากระสอบแดงมาเลย